Hello student สวัสดีค่ะนักเรียน ในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับคุณครูปริศนา ครั้งนี้เราจะเรียนในเนื้อหา เกี่ยวกับการใช้ประโยคในการถามตอบเกี่ยวกับวันและวันที่ค่ะ ยังอยู่ในหนังสือ Super Kid Unit ที่ 7 Sightseeing in Korea จุดประสงค์การเรียนรู้ บอกคำศัพท์เกี่ยวกับวันและเดือนได้อย่างถูกต้อง พูดสนทนาเกี่ยวกับการบอกวันที่ วันและเดือนได้อย่างถูกต้อง มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนและการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารค่ะ
English Sing Sing.
Calendar. There are 12 months in a year. January, January. February, February. March, March. April, April. May, May. June, June. July, July. August, August. September, September. October, October. November, November. December, December. There are 12 months in a year. There are 4 to 5 weeks in a month. First week. Second week.
Third week. Fourth week. Fifth week. There are 4 to 5 weeks in a month. There are 7 days in a week. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. There are 7 days in a week. What day is it today?
What day is it today?
Today is September 15th. It's Friday.
นักเรียนพอจะจำได้แล้วใช่ไหมคะ การบอกวันและเดือนเป็นภาษาอังกฤษ อ่านออกเสียงว่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนต่อในหนังสือเรียนของเรา ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 52 นะคะ เมื่อนักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า 52 นักเรียนจะเจอบทสนทนานี้ค่ะ เรามาลองฟังบทสนทนาในการถามและการตอบเกี่ยวกับวันและวันที่กันดูนะคะ
Page 52. Say it. Listen and repeat.
What's the date today?
It's June 23rd.
Is today Monday?
No, it's Sunday.
เมื่อนักเรียนได้ฟังการถามและการตอบบทสนทนาเกี่ยวกับวันที่แล้วก็วันหรือเดือนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ทีละประโยคกันดีกว่าค่ะ ประโยคแรก What's the date today? What's the date today? วันนี้วันอะไร เป็นการถามเกี่ยวกับวันนะคะ It's June 23rd. It's June 23rd. คำตอบค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 23 มิถุนายน มาฟังคำถามอีกหนึ่งคำถามค่ะ Is today Monday? Is today Monday? วันนี้วันจันทร์ใช่ไหม คำตอบค่ะ No, it's Sunday. No, it's Sunday. ไม่ใช่ วันนี้วันอาทิตย์ เห็นไหมคะ การถามและการตอบเกี่ยวกับวันที่มีสองรูปแบบค่ะ ถามโดยการใช้ what กับอีกคำถามหนึ่งเพื่อเป็นการเน้นย้ำนะคะ ว่าใช่หรือไม่ใช่ ก่อนที่เราจะไปฝึกถามและตอบคำถามเกี่ยวกับวันที่ ตามในหนังสือเรียนหน้าที่ 52 นั้น เรามาเรียนรู้การบอกวันที่กันก่อนค่ะ การบอกวันที่เราจะใช้ ordinal number เราจะไม่ใช้จำนวนตัวเลขทั่วๆไปนะคะ ดูจากตารางที่คุณครูให้ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 ค่ะ วันที่ 1 หรือวันที่ลงท้ายด้วย 1 เราจะอ่านออกเสียงว่า first first วันที่ 2 หรือวันที่ลงท้ายด้วย 2 เราจะอ่านออกเสียงว่า second second วันที่ 3 หรือวันที่ลงท้ายด้วย 3 เราจะออกเสียงว่า third third สังเกตตัวอักษรสีแดงที่อยู่ท้ายคำศัพท์ของลำดับที่ 1 2 และลำดับที่ 3 นะคะ นักเรียนจะเห็นตัวอักษรตัวเล็กๆ 2 ตัวนี้เขียนอยู่ตรงวันที่ ที่คุณครูมักจะให้นักเรียนเขียนวันที่บนกระดานนั่นเองค่ะ ทีนี้แล้ววันที่ตั้งแต่วันที่ 4 เป็นต้นไปล่ะคะ เราจะอ่านออกเสียงว่าอย่างไร ตั้งแต่วันที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 วันที่ 11 วันที่ 12 วันที่ 13 วันที่ 14 วันที่ 15 วันที่ 16 วันที่ 17 วันที่ 18 และวันที่ 19 เราจะเห็นสัญลักษณ์ TH อยู่ สัญลักษณ์นี้ใช้ในการบอกลำดับที่ตั้งแต่วันที่ 4 ไปจนถึงวันที่ 19 ค่ะ เช่น วันที่ 6 เราก็จะใช้คำว่า sixth sixth หรือวันที่ 11 เราก็จะใช้คำว่า eleventh eleventh วันที่ 12 เราใช้คำว่า twelfth twelfth วันที่ 13 เราใช้คำว่า thirteenth thirteenth ถึงแม้ว่าวันที่ 11 12 13 จะลงท้ายด้วยเลข 1 เลข 2 เลข 3 แต่เขาไม่นิยมอ่านเป็น first ไม่นิยมอ่านเป็น second และไม่นิยมอ่านเป็น third นะคะ ให้นักเรียนเรียนรู้การอ่านออกเสียง โดยการใช้การบอกวันที่แบบ ordinal number ตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 31 ของแต่ละเดือนดูนะคะ เมื่อนักเรียนพอเข้าใจการอ่านวันที่แบบ ordinal number แล้ว เรามาฝึกการถามและการตอบเกี่ยวกับวันที่กันเลยค่ะ ในรูปภาพที่ให้มานะคะ สังเกตจากปฏิทินค่ะ มีเลข 3 มี January แล้วก็มี SUN ซึ่งย่อมาจากวันอาทิตย์หรือ Sunday นั่นเองค่ะ คำถามค่ะ What's the date today? วันนี้วันที่เท่าไหร่ It's January 3rd. It's January 3rd. วันที่ 3 เดือนมกราคมค่ะ อย่าลืมนะคะ 3 อ่านออกเสียงว่า third ถามต่อค่ะ Is it Friday? Is it Friday? เป็นวันศุกร์ใช่ไหมคะ No, it's Sunday. No, it's Sunday. ไม่ใช่ เป็นวันอาทิตย์ค่ะ มาต่อในรูปปฏิทินต่อไปค่ะ What's the date today? What's the date today? ดูรูปภาพในปฏิทินค่ะ It's April 28th. It's April 28th. เป็นวันที่ 28 เดือนเมษายนค่ะ Is it Monday? Is it Monday? มันเป็นวันจันทร์ใช่ไหม No, it's Wednesday. No, it's Wednesday. ไม่ใช่ มันเป็นวันพุธ มาฝึกถามและตอบต่อนะคะ ในการถามวันที่และการตอบวันที่ค่ะ ปฏิทินรูปภาพนี้ค่ะ มีเลข 7 มี JAN ย่อมาจาก January นะคะ แล้วก็มี MON ย่อมาจาก Monday นั่นเองค่ะ คำถามค่ะ What's the date today? วันนี้วันอะไร คำตอบก็คือ It's January 7th. It's January 7th. วันที่ 7 เดือนมกราคมค่ะ Is it Monday? Is it Monday? วันจันทร์ใช่ไหม Yes, it is. Yes, it is. ใช่แล้ว วันจันทร์นั่นเอง สังเกตนะคะ ถ้าหากคำถามที่ 2 เราถามว่ามันเป็นวันที่ถูกต้องตามปฏิทิน เราก็จะตอบว่า yes ซึ่งมีความหมายแปลว่าใช่ แล้วตามด้วย it is ให้นักเรียนลองฝึกถามและฝึกตอบเกี่ยวกับวันที่ดูนะคะ จากรูปภาพในหนังสือหน้า 52 ค่ะ มีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ฝึกบ่อยๆ แล้วนักเรียนก็จะเก่งและชำนาญเองค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราฝึกการถาม การตอบและเรียนรู้เกี่ยวกับวัน วันที่ และก็เดือนไปแล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัด Activity Book ไปที่หน้า 46 ค่ะ แบบฝึกหัดในกิจกรรม A ค่ะ Say it ให้นักเรียน listen circle draw a line ฟังเนื้อหาที่เราได้ยิน แล้วหลังจากนั้นวงกลมคำศัพท์ค่ะ เมื่อวงกลมคำศัพท์เสร็จแล้ว ให้ฟังประโยคถามและตอบอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะลากเส้นให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูสัก 3 ข้อนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนลองฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้ครบค่ะ ตั้งแต่ข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 6 ค่ะ
Page 46. Page 46. A. Listen, circle, and draw a line.
Number 1.
What's the date today?
It's June 10th.
Is today Monday?
No, it's Thursday.
Number 2.
What's the date today?
It's April 2nd.
Is today Tuesday?
No, it's Wednesday. Number 3.
What's the date today?
It's June 12th.
Is today Wednesday?
No, it's Tuesday.
Number 4.
What's the date today?
It's December 15th.
Is today Saturday?
No, it's Sunday. Number 5.
What's the date today?
It's May 31st.
Is today Wednesday?
No, it's Saturday.
Number 6.
What's the date today?
It's September 23rd.
Is today Saturday?
No, it's Friday.
ถัดลงมาเป็นกิจกรรม B ค่ะ ให้นักเรียน write a sentence เขียนประโยคการถามและการตอบเกี่ยวกับวันที่ค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าหากนักเรียนยังจำไม่ได้ นักเรียนสามารถกลับไปทวนในหนังสือเรียนหน้าที่ 52 ได้ค่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ ผู้ชายกับเด็กผู้หญิงกำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องวันที่นะคะ จะมีรูปภาพประกอบทั้งสองข้างค่ะ What's the date today? วันนี้วันอะไร It's March 3rd. วันที่ 3 เดือนมีนาคม ตรงกับรูปภาพเลยนะคะ Is today Thursday? วันนี้วันพฤหัสใช่ไหม ไปดูปฏิทินค่ะ No, it's Friday. ไม่ใช่ วันนี้วันศุกร์ แบบฝึกหัดในข้อที่ 2 นะคะ ก็จะทำคล้ายๆกับข้อที่ 1 ค่ะ มีการถามและการตอบเกี่ยวกับวันที่ตามโครงสร้างประโยคที่เราเรียนไปกันเลยนะคะ ส่วนกิจกรรม C ให้นักเรียนตอบคำถามด้วยตัวของนักเรียนเองค่ะ What's the date today? วันนี้วันอะไร นักเรียนทำแบบฝึกหัดในวันไหน ให้นักเรียนเขียนบอกวันที่ในวันนั้นนะคะ วันนี้กิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับวันและวันที่รวมไปถึงเดือนของเราไม่ยากเลยค่ะ นักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วในหน้าที่ 46 อย่าลืมเขียนชื่อชั้นและเลขที่ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ห้องเรียนของตนเองนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ See you again. Bye bye.